เพลงชนธิดาเผยโมเมนต์ที่ไม่เคยเห็นมอบเป็นของขวัญให้พ่อเอ๋ ยังคงอยู่ในห้วงของความเศร้าเสียใจ และความคิดถึงกับกรณีการเสียชีวิตของเอ๋ชนสวัสดิ์อัศวเหม นักธุรกิจและนักการเมืองแห่งสมุทรปราการที่จากไปอย่างสงบในวัย 55 ปีจากอาการฮีทสโตรก ล่าสุดเพลงชนธิดาได้เดินทางไปที่สนามแข่งรถที่พ่อรักอีกครั้งพร้อมเผยคลิปโมเมนต์ความทรงจำดีๆ พร้อมระบุว่า April 22 2023 มาสนามครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งไหนๆแต่เพลงและทุกๆคนที่พ่อรักและรักพ่อก็ยังคงอยากมาทำสิ่งนี้ให้พ่อเอ๋ในวันที่สนาม TSS เปิดโอกาสให้เราทำ tribute Parade ให้พ่อแอดชนสาวัต28 เครื่องหมายสี่เหลี่ยม 28 เพลงรู้ว่าพ่อเอ๋ของเพลงรักการแข่งรถ ตั้งแต่จำความได้รถคือส่วนหนึ่งของชีวิตของพ่อเอ๋และเป็นสิ่งที่พ่อเอ๋ของเพลงได้เป็นตัวเองที่สุด เพลงหวังว่าพ่อเอ๋จะชอบของขวัญชิ้นนี้นะ Forever and Always ขณะที่เป็กเสรณีได้โพสต์คลิปเดียวกันพร้อมข้อความสุดซึ้งกินใจว่า Forever in our heart until we meet again เครื่องหมายสี่เหลี่ยม CA28 @ชนสาวัต28